เอาละมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่าพี่โอเลือดน้อยอยู่แล้วด้วยไม่เป็นไร ใจยังสู้ เลือดน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะใจยังสู้นี่แน่เฮ้ยว้าอุ้ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นสาวนี่แน่ นี่แน่ฉันบินสูงกว่านาย ยิงจากหัวนั่นแหละ ล่วงไว้ซะ กดขี่กดกดให้ลงนี่กดให้ลง ฉายอีกทีหนึ่งนี่หวัดดี โอ้พกระเบิดมาด้วยเหรอ อ๋อโคตรเยอะ เดี๋ยวนะศัตรูเหลือแปดสิบห้าเลยเหรอ มาฉายแสง จริงๆเรายิงจริงๆเรายิงแรง แต่เรายิงไม่แม่นเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเหมือนเห็นหัวใจแวบๆไม่รู้แหละเห็นหัวใจงกของก่อน ไม่ใช่ปะโถเฮ้ยโอ้โหบาบอและจอจี้หนีไปทางนี้ก่อนเลยดีกว่า อ่าฉายแสงครับอ่า โอ้ย แย่แย่แย่ โอ้ยตอนนี้สภาพไม่ค่อยโอเคอุ้ยข้างหลังไม่อีกอ่ะโอ้โหจะยิงตูดฉันใช่ไหมโอ้โหเพียบ ไม่ต้องห่วงไอ้นี่ก็โดน โดนปรสิตอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ไหวปล่อยนิวเคลียร์ดีกว่า ปล่อยนิวเคลียร์พี่โอปล่อยนิวเคลียร์เดี๋ยวนี้ปึ๊บ ตรงกลางนั่นแหละบึ้มก็ให้ตายไหมตัวเอง ไม่ตายโดนนิวเคลียร์ไม่ตายอ่ะ เพราะคุณ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร โดนนิวเคลียร์ไม่ตาย บ้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าเก็บของกันแล้วกัน เก็บตังค์ก่อนตรงนี้ เหรียญเยอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ้า โอ้นี่ตามกันเป็นเบื่อเลยเนี่ย นี่แน่ยิงแบบลูกปลาย โอเค เอาละครับ เอาตัวช่วยมาแล้วนี่ตัวช่วยเครื่องบิน ดีมาก โหยิงเป็นเลเซอร์เลยทีเดียว เอ้ยไอ้เจ้านั่นมาแล้วแมงป่อง แมงป่องพยองเดช มา ช่วยให้ เอาละครับ เราจะต้องไปให้ถึงคืนที่สิบให้ได้ ไม่รู้แหละ ถ้ามีหัวใจก็เก็บไว้ก่อน ตอนนี้หัวใจถือว่าสำคัญ ใจความสำคัญเสมอนี่ ยิงไม่แม่นแต่ยิงแรง และก็ยิงช้าด้วย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นปืนที่ดีดีหรือเปล่า ใครมีหัวใจขอหน่อยได้ไหม เอาละฮะเดี๋ยวก่อนขยายหน่อย โอ้ใครเรียกเพื่อนมาเยอะแยะเนี่ย โอ้โหเพียบ ขอ defense หน่อยแล้วกัน โอเคตัวนี้แหละสุดท้ายเหลือหนึ่ง กิฟเรียกร้องเรียกร้องหน่อยแล้วกันเรียกร้องด้วย มาอีกแล้วโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บฉายไปก่อนแล้วกัน ไอแสงตอนนี้โอ้สองหมื่นห้า ตอนนี้มีตักสองหมื่นห้าด้วยความเร็วฟึบฟึบเดี๋ยวใจเย็นสาว <laughs> เปลี่ยนก่อน อ่า โอ้อะไรเนี่ย วันดีฮิว tvman ไอ้เจ้าตัวนั้น ร้ายกาจใช่ไหมนี่กระโดดใช่ไหมตัวเอง โดนยิงไปบ้างนี่ช้ำเลยไหมล่ะ โอเคทุกคนกำลังอยู่กับ Awake นะครับพี่โอกลับมาเหมือนเดิมและนี่คือการโจมตีห้องน้ำ map ที่โอเล่นบ่อยสุดในช่วงนี้เพราะว่ามันเหลือเกิน แหมมันติดลมมาตัวเอง จัดไปแต่ตอนนี้ต้องการหัวใจมากเลยใครยิงอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรโหดเดี๋ยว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 ขอหนีก่อน ตั้งหลักแป๊บหนึ่ง ตั้งหลักแป๊บหนึ่งอ๋อใช้แสงปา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 อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนอุ้ยชิบเป่ง อุ้ยอุ้ยโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ ดอกเมื่อกี้เต็มเต็ม missile มหากาฬ พี่โอต้องเรียกตัวช่วยไหมเนี่ยยัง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  รอเรียกตัวหัวหน้าดีกว่า อ่าแล้วครับคืนที่เก้าแล้ว ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีอีกแล้ว นี่ล่วงหมดแล้วตอนนี้ พี่โอจัดการล่วงหมดอีกนิดเดียวโอ้แต่ศัตรูเหลือเจ็ดสิบสามเพราะคุณ ไม่มีหัวใจเลยเหรอโผล่มาซะหน่อยได้ไหม หัวใจของฉัน อ๋ออยากได้หัวใจอุ้ยโอ้โหข้างหลังมาฟึบฟึบฟึบนี่เนี่ยบินก่อนแล้วกันอยู่บนฟ้าได้เปรียบอยู่แล้ว เอ้ยแย่แย่แย่ผมแย่ผมแย่ เดี๋ยว มีอะไรบ้างตรงนี้ ไม่มีอะไรครับเก็บของก่อนช่วงนี้ แฮปได้แฮป อ่ามี defense โอเค อย่างน้อยก็ ช่วยกันให้เราไม่เจ็บมากนัก โอ้ตรงนั้นเขายั่วเยอะเลยอะ มาใช้แสงปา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 นี่ยิงไปด้วยใช้แสงไปด้วยโคตรโหด แต่เลือดไม่ลดเลยครับทุกคน อะไรเนี่ย อ่ารู้สึกว่าศัตรูมันอึดขึ้นหรือเปล่า พอขึ้นขึ้นสูงๆมันศัตรูมันจะอึดขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช่ ไอตัวนี้มาอีกแล้วโอ้โห นี่เราเล่นอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย มาครับ double double flash นี่ล่วงเป็นหมูกระทะ โอเคศัตรูเหลือสามสอง เดี๋ยวไม่มีหัวใจเลยหรือไง ไม่ drop อะไรกันมาให้เลยไง โอ้โหท่าอะไรเนี่ยอันนั้นท่าอะไรของเขาเนี่ยเอากลายเป็นตัวจิ๋วแล้ว อยากได้หัวใจจังเลยตัวเอง โอ้โหกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวตัวแตก เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยเร็วพี่พี่ สู้ไม่ได้ โคตรโหดนั่นอะไรหัวใจหรือเปล่า ตอนแรกดูเหมือนจะใช่ ที่ไหนได้ไม่ใช่นี่หว่าอุ้ยเจ้าตัวจิ๋วโคตรห้าว บอกเลยว่าเขาโคตรห้าว อุ้ย game over โอ้ไม่ทันครับทุกคน ยังไม่ทันถึงขึ้นที่สิบเลย คือพรรคพวกเราน้อยเกินไป อาจจะต้องไปจับกับพวกใหม่ อ่าไม่เป็นไรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพยายามให้ผ่านบอสให้ได้นะครับทุกคน โอเค ไปละ แล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปครับ สวัสดีครับ